ดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปาน กกอก นี่มินน้อยก็จะกลับแล้ว
อันนู้นนะ เนี่ยตังค์ที่พ่อหนูให้อ่ะ ฮะ
แบ่งป้ามิวหน่อย
โอ้ ผ้าห่ม โอ้ อย่าลืมผ้าห่ม
ว้าย คิดฮอดผ้าห่ม มาแกะให้
โอ้ เดี๋ยวจะลืม โอ้ย นอนแม่
ป้าปานซื้อไอติมมาให้ ซื้อขนมมาให้
แบ่งพริกหน่อย
โอ้ย แกะยังไงเด้บัดชีนี่ นี่มินน้อยจะกลับแล้ว แม่เปรี้ยวมารับ น้องแนนก็จะไปส่ง
จักรยานซาเล้ง จักรยานนั่นแหละ จักรยานซาเล้งนี่เนาะ
จักรยานน้อยอันนี้บ่
มันเก่าแล้วนะ มินว่านะ
โอ้ย ว่าจะเอามาให้น้องน่ะ
มันน้องเยอะนั่นนั่น
น้องก็กระทำปะแล้วชู
อ่ะ กิน กินจะก้อนยังไปให้ละเปิ้นน่ะ
กัดเลย ไม่ต้องอันนั้น เดี๋ยวละลินก็มานะ เดี๋ยวละลินมาส่งทันไหม
ดูน้องมองไอติมจังโตขึ้นค่อยกินหนูน่ะ
กินโพดมันแน่นจะได้
นั่นล่ะ
ฮะ เส้นมือ
จักเดือนแล้วนี่
เช็ด
ห้าแล้ว
ห้าเดือนห้ามื้อ
เดี๋ยวเราก็ได้กินข้าวแล้ว
เอ้ย เห็นเขากินนะมันได้กินแล้วเนาะ พอมันมีเขากิน
คือมีเฮอกิน
พอมันอนามัย เสี่ยวกูโจ๊กเลยเนาะ
เห็นลูกนั่งแลก เห็นลูกอายิ้มได้ฉู ยิ้มแท้ อยู่กับใครก็อยู่เหรอ ฮะ
เบิร์ด
ฮะ
เดี๋ยวยังกิน
ใหญ่กว่านี้พุ่นละ
มาคือข่อยเหรอ
อยู่ในบอย
อยู่กับพลอย
พลอยมาโถท้องกว่า
มินจะกลับจำปาดงเหรอ เหรอ จะกลับแล้วเหรอ
ก่อน
กลับไปโรงเรียนนะค่อยมาใหม่เนาะ
สัญญากันแล้วเมื่อวานคุยแล้ว
รู้ความรู้ภาษา
เออ เก่งนะเด้อ
เออ เอาอันนี้ปิดเทอมก็มาอยู่ยาว
เนี่ยก็ปิดเทอมแล้ว
ไม่รู้นะว่าจะกลับนี่
น้องก็ทันวิ่งเล่นพอดีถ้าแอดมินมา
เอาไหมไข่ต้ม
ป้าปานซื้อขนมมาฝาก
เอาด้วยไหมลูก
มาจะแลเลยมา
กัดกินเลยไม่ต้องรีบรู้มันเหรออันนั้น
มาครั้งหน้าไปกินอะไร
เย็น
เอาน่ะเอาไม่เอามาบอกเอา
มิน
ไปกินแล้วตีน้อยนะ
เมื่อวานไปกินอะไรบอกกันหน่อย
ไปกินตีน้อยเหรอ
แมวน้อย
ไม่น่าไม่เห็น
เอ้ย
โทรไป
ไม่ได้ไปอะไรนะ เขาโทรมาแล้วเพิ่นง้อเขา อันเพิ่นง้อเขาแล้วเพิ่นวีให้
เขามีเขาไปนำบ่
ขามาแล้วขามาแล้วโทรไปแล้วคุยแล้วที่แรกก็บลาอยู่เหลียวพวกอีบาทีบีบุ๊บบุ๊บอยู่เอาตัว
เดี๋ยวกันไปแล้ว
กินยังไม่เป็นแม่แน่มากินแม่
เออ กินเลย
ที่ร้านนี่จ้ะ
สูตรน้ำ
โอ้ยแม่นแล้วเนาะ เพิ่มเพิ่มกินน้ำตาล
มาเฮาไปกินของเขาเลยนะ
กินเอง
เพื่อไปเอามัน
กินข้าวน้อยๆ
นี่เดี๋ยวเอามา
ไปเศร้าแล้ว เขาจะให้เรากลับจริงๆเหรอ เขาจะให้เรากลับจริงๆเหรอ
ไปลบมุก
ซื้อขนมมาฝากหน่อยนะป้าปาน เพิ่นว่าวันแถลงคุยโทรศัพท์
มันก็กิน
ซื้อมาไม่เห็น
ตอนเที่ยงมันยังกิน ตอนเช้ามันกินแล้ว
ซื้อมาเพราะไม่เห็นคนเมื่อวานนะ
กินไหมรุ่นน่ะ ไปกินข้าวกันไป กินข้าวยังมือไป ทำไมอยู่
ไปกินข้าวก่อนลูก ไว้ก่อนไอติมนะ
ไข่ต้มน่ะ แซนด์วิชก็ไปกินแมลงก็ได้เด้อ แซนด์วิชน่ะ
เบ๊ะ
กินตอนเย็นก็ได้
เบ๊ะเอาคำเพิ่ม
มีกินข้าวก็กินแซนด์วิช แล้วมันได้อันตกมาท้อง
คือมันให้มันกินแบบเดียว
น้องก็ก้มหน้าอยู่แล้ว
อย่า อย่า มีแต่ฟังกินเลย มันมีแต่คือหมู
มาครั้งหน้าเดี๋ยวไปกินอะไร
อ่ะ บอกพ่อเด้ บอกพ่อเด้ หนูไป
KFC ไหม
บอกพ่อกันเร็ว เดี๋ยวมาไปกินตี๋น้อยอีกน่ะ
ไม่ต้องไห้เด้อ
ไม่ต้องร้องนะ
ไปลูก
เอาหลายติดกันอยู่
นี่ นี่ นี่
อ่ะ สู้สู้ไปอีกเลย
สู้ไปไหม
ดมดักอีกไหม
กอดน้องก่อนไป
ไม่มาหอมแก้มน้องเหรอ
กอดน้อง
ให้น้องเบิ่งนั่น
โอ้ มันเก่งเด้อ
เดี๋ยวไปแล้วก็มา มินน่ะ เดี๋ยวมาเรียนกับพี่พลอยเด้อ
พี่มินเอ้ย เอามาน้องเนี่ย
ไปกี่วันมาลูก แล้วมาเล่นบ้านนะ
โอเค
ไป 3 วันมาเนาะ
ลืมซื้อนะ
บ๊ายบาย
เซเว่นนะ
ให้พี่พลอยไปส่งพลอยเอ้ย พลอยไปส่งมันเลย มีไปส่งมันไม่ไปเด้อนะ
เดี๋ยวเด้อ
ให้พี่พลอยไปส่ง เออ มินเก่งจะตาย เอ้ย ไป
อันนี้รู้เลย รู้เลยอยู่อันเนี้ย มินมันโหขวัญเจ้าดิ
เปรี้ยวขับเองเลยเหรอ
เอาเองเด้อเนาะ ให้เองกะ
อ่ะ กลับแล้ว เดี๋ยวมาใหม่ เอ้ย ถือก่อนนะมือละ
อ่ะ บ๊ายบายแล้วเฮ้ย บ๊ายบายแล้ว
แปะก่อนเหรอ บ๊ายบาย เดี๋ยวมา เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ไป 3 วันนะ 3 วันหรือ 3 เดือน ก็สวย เออ อยากจะร้องอยู่นะ เศร้าอยู่สักพักหนึ่ง
เศร้าสักพักเนาะ ไปเห็นเซเว่นแล้วก็ลืมละ
เปรี้ยวก็เก่ง ขับรถเก่งแล้ว
เออ
เอาจักรยานน้อยไปด้วย
โอ้ย ขี่
มิน บายบาย
ขี่ถึงไหมจักรยานนั่นน่ะ
เออ
บาย
ไปหาอยู่กับ สว แล้ว
ไปอยู่กับยายๆ เออ แล้วยังมาอยู่
วันศุกร์ ศุกร์หน้ามาใหม่
ไป
ค่อยๆ ออก
เดินทางปลอดภัย
แล้ว เหงาแล้ว แม่พีก็เหงาแล้ว บัดทีนี้
เอ้า
อันนั้นก็คือนั่งเศร้าแท้ <laughs> พี่ไปเพราะอะไรร้องไห้แล้วบ่
อันนี้ไม่รู้อะไรเลยเหรอ ไม่รู้อะไรเลยเหรอ โน่
พี่ไปปะแล้ว
เขาทำอะไรกันไม่รู้อะ แซวๆ อยู่นะ
แต่แล้วเห็นเขากินก็ทำปากอยู่ปั๊บปั๊บ
โอ้ย บุญนะ นั่งเบิ่งกินตำหุ่ง
ลูกนั่งแล้วพอกินข้าวพอขโมยขโมยเฮาแบบเปล่านะ
โอเคค่ะ
กินเก่ง นี่ ไปกินส้มตำ
เอ้ย หัว ทำที่มาใส่ของนี่
จีก มินน้อยก็กลับแล้ว กลับจำปาดงแล้ว ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวปานก็จะขออนุญาตจะจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ